สวัสดีครับ อาจารย์ครับ ผมขอเริ่มกลับเข้าสู่ การบรรยายแล้วก็ทำเวิร์กช็อปการสร้างเกณฑ์ประเมินแบบ rubric นะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นผม ขอแชร์สไลด์เลยนะครับ สำหรับในช่วงแรกนะครับ ผมจะอธิบายขั้นตอน นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างเกณฑ์ประเมินแบบ rubric นะครับ แต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยอาจจะมีเนื้อหาที่ซ้ำซ้อนกับอาจารย์จินตวีบ้าง ผมอาจจะข้ามไปเลยนะครับ เพราะว่าจะได้อาจารย์จะได้มีเวลาทำเวิร์กช็อปนะครับ ก็ ในเรื่องของการประเมินผลการเรียนเนี่ยนะครับ เราก็มีเรื่องของการประเมินก่อนเรียน ระหว่างเรียนแล้วก็หลังเรียน ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเราสามารถจะใช้ rubric ได้นะครับ นะซึ่ง rubric เนี่ยก็จะ เกี่ยวข้องกับการประเมินตามสภาพจริงนะครับ คราวนี้เนี่ยนะครับผมจะข้ามในเรื่องพวกนี้ไปเลยนะครับ เพราะว่าอาจารย์จะ น่าได้ เรียน ฟังจากอาจารย์จินตวีแล้วนะครับ คราวนี้ในเรื่องของการประเมินตามสภาพจริงเนี่ยนะครับ <coughs> ก็เกณฑ์เนี่ยจะเป็นเกณฑ์ที่เปิดเผย นะครับ เป็นเกณฑ์ที่เปิดเผยหมายความว่าจริงๆแล้วอาจารย์สามารถให้นักศึกษาได้ก่อนล่วงหน้าเลยนะ แล้วก็รวมถึงที่อาจารย์จินตวีอธิบายไว้ก็คือ สามารถที่จะ
ที่อาจารย์จินตวีอธิบายไว้ก็คือ สามารถที่จะ
อาจารย์สามารถที่จะให้ นักศึกษามีส่วนร่วมในการกำหนดเกณฑ์ประเมินก็ได้นะครับ คราวนี้ในเครื่องมือในการประเมินตามสภาพจริงเนี่ยนะครับ อาจารย์สามารถจะใช้คือการสังเกตสัมภาษณ์การตรวจผลงานการรายงานตนเอง การใช้บันทึกจากผู้เกี่ยวข้อง แล้วก็การประเมินโดยใช้แฟ้มสะสมงานนะครับ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยเราสามารถจะเอามาใช้ร่วมกับเกณฑ์ประเมินแบบรูบิกได้ นะครับ ผู้เกี่ยวข้องกับการประเมินเนี่ย <coughs> ก็คือผู้สอนผู้เรียนเพื่อนของผู้เรียนนะครับ แล้วก็ผู้ปกครอง แต่ว่าในกรณีของผู้ปกครองเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้กับ นักเรียนชั้น อนุบาลแล้วก็ประถมศึกษานะครับเพราะว่า เด็กเล็กๆเนี่ยยังมีความจำเป็นที่ผู้ปกครองจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการเรียนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น ระดับอุดมศึกษาเนี่ยเราก็มักจะไม่ค่อยพบนะครับที่ผู้ ปกครองจะเข้ามามีส่วนร่วม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นกรณีของพวกเราเนี่ยก็จะเป็นผู้สอนผู้เรียนแล้วก็เพื่อนนะครับ คราวนี้ <coughs> เกณฑ์ประเมินเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะออกแบบเพื่อที่จะใช้กับสถานการณ์หรือกิจกรรมต่างๆ ตามสภาพจริง หรือว่าจำลองสถานการณ์ที่ใกล้เคียงกับสภาพจริงนะครับยกตัวอย่างเช่นทางด้านการแพทย์และพยาบาลเนี่ยนะครับอันนี้เราสามารถที่จะทำเป็นสถานการณ์นะครับ ที่ใกล้เคียงกับสภาพจริง หรือว่าเป็นสภาพจริงได้นะครับรูปแบบของการประเมินความก้าวหน้านะครับ แล้วก็รวมถึงเรื่องของการประเมินตนเอง แล้วก็การประเมิน โดยเพื่อนหรือการประเมินผู้อื่นนะครับ แล้วก็เกณฑ์การให้คะแนนเนี่ยก็สามารถใช้ได้กับทุกกลุ่มสาระนะก็คือได้กับทุกคณะอยู่แล้วนะครับ คราวนี้ ในการประเมินผลงานของผู้เรียนเนี่ยนะครับเราจะมีอยู่ 2 ลักษณะ keyword ที่สำคัญก็คือกระบวนการที่ผู้เรียนใช้เพื่อให้เกิดผลงานกับผลงานที่ได้จากกระบวนการ นั้นๆของผู้เรียนนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ผมคิดว่า ปกติเรามักจะเห็นในส่วนที่เป็นผลงานของผู้เรียนนะครับ แต่ว่าในส่วนกระบวนการเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน ซึ่งผมคิดว่า เราอาจจะใช้ในลักษณะของการเก็บร่องรอยนะครับ รวมถึงการใช้คำถามนำเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยได้บันทึกนะครับ แล้วก็อาจจะมี template อะไรพวกนี้ช่วยนะครับ ซึ่งจะทำให้ผู้เรียนสามารถที่จะเก็บร่องรอยการทำงานตามที่เราได้ออกแบบตามเกณฑ์ประเมินไว้นะครับ คราวนี้เกณฑ์การให้คะแนนแบบ rubric เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยคุณลักษณะที่ต้องการประเมินนะครับ ก็คือเราต้องการประเมินในมิติไหนบ้าง 2 ก็คือระดับคุณภาพโดยทั่วไปเนี่ยจะแบ่งเป็น 3-5 ระดับนะครับ แต่ในวันนี้เนี่ยถ้าท่านอาจารย์ยังไม่คุ้นเคยเนี่ยอาจารย์อาจจะกำหนดเป็น 3 ระดับ โดยส่วนมากเนี่ยผมจะนิยมสร้างเกณฑ์ประเมินเป็น 3 ระดับ เพราะว่ามันจะ ง่ายกว่า นะครับ เพราะว่าพอเป็น 4 กับ 5 เนี่ยตรงช่องที่อยู่ตรงกลางครับ ผมยกตัวอย่างถ้าเราเป็น 4 ระดับนะครับ1กับ4เนี่ยไม่มีปัญหา แต่ว่า 2 กับ3เนี่ยจะมีปัญหา เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะใกล้กันมาก จนบางทีเนี่ย ถ้าเราเขียนคำอธิบายไม่ชัดเจนมันจะประเมินยาก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในช่วงเริ่มต้นที่เรายังไม่คุ้นเคยเราอาจจะเริ่มต้นจาก 3 ระดับก่อนนะครับ แต่ก็ไม่ควรเกิน 5 ระดับ นะครับ <coughs> ต่อมาก็คือคำอธิบายของระดับคุณภาพนะครับ ว่าในแต่ระดับคุณภาพของมิติต่างๆเนี่ยนะครับ ต้องทำอะไรอย่างไรแล้วจึงจะได้คะแนนเท่านั้นนะครับ หลักการที่สำคัญก็คือควรใช้ภาษาที่กระชับเข้าใจง่าย เห็นถึงความแตกต่างของระดับ อย่างชัดเจนนะครับ ถ้าอาจารย์จะกำหนดเป็นปริมาณ ก็ต้องอย่าทำให้มันมีช่องว่างนะครับอย่างเช่นถ้าใส่เป็นร้อยละ ก็ต้องพิจารณาดูว่า มันลงได้ทุกช่องใช่ไหมไม่ใช่ว่าถ้าเขาทำได้ปริมาณนี้แล้วปรากฏว่าหาช่องลงไม่ได้ อันนี้คือสิ่งที่จำเป็น นะครับ ที่สำคัญก็คือต้องหลีกเลี่ยงใช้คำว่าสวย ใช้คำที่เป็นรสนิยม เพราะว่าคือ การใช้คำในเชิงที่เป็นรสนิยมเนี่ยมันจะตีความยาก เพราะว่า ความรสนิยมของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบ ของ ลักษณะของเกณฑ์ประเมินแบบรูบริกนะครับก็คือ เราพอเรากำหนดคุณลักษณะได้เราก็เอาไปใส่ในคอลัมน์ซ้ายมือนะครับแล้วก็ใส่ระดับคุณภาพระดับคุณภาพเนี่ย จะสามารถใส่เป็น3ระดับ4ระดับหรือ5ระดับก็ได้แล้วก็สามารถจะเริ่มจาก0หรือ1ก็ได้นะครับ คราวนี้ถามว่าเอ๊ะแล้วของอาจารย์ควรจะเริ่มจาก0หรือ1อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าตอนอาจารย์เขียนคำอธิบายเนี่ย อาจารย์เขียนคำอธิบายแบบที่ให้เขา ทำอะไรไม่ได้เลยอย่างนี้ก็เป็น0ใช่ไหมครับหรือว่า เขาทำอะไรได้บ้างนะแต่มีข้อบกพร่องอย่างนี้เราก็เริ่มจาก1แต่ว่าผม ให้แนวคิดนิดนึงก็คือในส่วนที่เป็น สิ่งที่มันซีเรียสยกตัวอย่างทางวิศวะทาง แพทย์พยาบาลอย่างเงี้ยนะครับที่ถ้าผู้เรียนไม่ปฏิบัตินะหรือแม้แต่ทางสัตวแพทย์เนี่ยถ้านักศึกษาไม่ปฏิบัติแล้วจะทำให้สัตว์ถึงอันตรายอย่างเงี้ยครับหรือถ้าเป็นทางด้านการแพทย์เนี่ยหรือพยาบาลเนี่ยทำให้ผู้ป่วยอาจจะ เสียชีวิตได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็อาจจำเป็นจะต้องเริ่มที่0นะครับอันนี้ก็ต้องแล้วแต่บริบทของแต่ละ ท่านนะครับว่าวิชาที่ท่านสอนเนี่ย จะต้องกำหนดอย่างไรนะครับ คราวนี้อันนี้ท่านทราบอยู่แล้วเนาะก็คือเกณฑ์การให้คะแนนก็แบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆก็คือแบบภาพรวมก็คือ holistic กับแบบแยกส่วนหรือแบบแยกองค์ประกอบนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาสร้างแบบที่2นี้นะครับ คราวนี้ลักษณะของเกณฑ์การให้ คะแนนแบบรูบิกที่ดีเนี่ยก็คือมันจะต้องเกี่ยวข้องกับจุดมุ่งหมายหรือว่าวัตถุประสงค์การเรียนรู้หรือว่าผลลัพธ์การเรียนรู้นะครับแล้วก็สามารถจำแนกการปฏิบัติได้อย่างที่เที่ยงตรง นะครับแล้วก็วิเคราะห์งานได้อย่างละเอียดนะครับแล้วก็ภาษาที่ใช้เนี่ยอธิบายคุณลักษณะงานแล้วก็จำแนกคุณภาพของงานได้อย่างถูกต้องก็อย่างที่ผมเรียนก็คืออย่าใช้คำที่เป็นในลักษณะที่เป็นรสนิยมนะครับ นะสามารถที่จะ ตัดสินงานได้อย่างถูกต้องนะครับมีคำอธิบายนะครับที่บ่งชี้คุณภาพชัดเจนนะครับมีความเที่ยงในการให้คะแนนนะครับ อันนี้เนี่ยแม้ว่าเขาต้องการจะให้ตัดสินคะแนนจากผลงานที่ปฏิบัติมากกว่ากระบวนการ รูปแบบเนื้อหาหรือความตั้งใจในการทำงานก็คือ แต่ว่าตัวกระบวนการที่ทำให้เกิดผลงานที่ปฏิบัตินั้นนะโอเคนะครับสามารถที่จะ เอามาใช้ประเมินได้นะครับแต่ว่า บางทีความตั้งใจในการทำงานมันวัดยากนะครับแต่ว่าแน่นอนก็คือถ้าผลงานเขาออกมาดีเนี่ยมันก็สื่อถึงความตั้งใจในการทำงานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเราก็ไม่จำเป็นจะต้อง ใส่ประเด็นในเรื่องของความตั้งใจในการทำงานไปอีกนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะใช้เกณฑ์ประเมินนี้ในช่วงเวลาที่ยาวได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะทำให้เกิดการประเมินที่ให้เห็นถึงความก้าวหน้า แล้วก็พัฒนาการที่เปลี่ยนแปลงไปในช่วงระยะเวลาที่ยาวได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของการประเมินสมรรถนะนะครับ อันนี้ก็ใช้เกณฑ์ประเมินแบบรูบิกเนี่ยจะดีมากเลยนะครับ คราวนี้อันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนการสร้างเกณฑ์การให้คะแนนแบบรูบิก เดี๋ยวผมจะ brief คร่าวๆก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มต้น ให้อาจารย์ทำเวิร์กช็อปแล้วก็ผมก็จะ ช่วยให้คำแนะนำนะครับ วิธีการก็คือเราเริ่มจากมาตรฐานการเรียนรู้จุดประสงค์การเรียนรู้หรือว่า ตัวผลงานที่ต้องการประเมิน หรือว่าผลลัพธ์การเรียนรู้ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็กำหนดคุณลักษณะที่ต้องการประเมินว่าตัวงานชิ้นนั้นเนี่ยนะครับมันมีกี่มิติที่ต้องประเมินนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ มา กำหนดนิยาม <coughs> นะครับกำหนดนิยามว่าแต่ละมิตินั้นนะมันมีนิยามว่ายังไงนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็กำหนดระดับคุณภาพก็คืออาจารย์ก็พิจารณาเลยว่าจะกำหนดเป็น 3 ระดับ 4 ระดับหรือ 5 ระดับ อันนี้ผม แจ้งไว้ก่อนก็คือ แม้ว่าเราจะกำหนดเป็น 3 ระดับ แต่ไม่ได้หมายความว่าในแต่ละมิติเนี่ย คะแนนมันจะต้องเท่ากันนะ คือเราสามารถที่จะใส่น้ำหนักคะแนนเข้าไปได้นะครับ เสร็จแล้วก็กำหนดคำอธิบายของระดับคุณภาพนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมแนะนำก็คือสมมุติอาจารย์กำหนดเป็น 3 ระดับอ่ะอาจารย์ก็ เขียนที่ระดับ 3 ก่อน นะเพราะว่าอันนี้ก็คือดีที่สุดใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็ย้ายไปเขียนที่ 1 สมมุติเราเริ่มจาก 1 นะก็คือแบ่งระดับการให้คะแนนเป็น 1 2 3 อาจารย์เขียน 3 เสร็จก็ไปเขียน 1 1 ก็คือที่ไม่ดีอ่ะเสร็จแล้วก็ค่อยมาใส่ 2 เอาให้มันแตกต่างกับจาก 1 กับ 3 ที่มันอยู่ตรงกลางเนี่ยครับอาจารย์ก็จะสร้างเกณฑ์ประเมินแบบนี้ออกมาได้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาเกณฑ์เนี่ยไปทดลอง ใช้นะครับ เพื่อที่จะตรวจสอบความถูกต้องนะครับ อันนี้ในขั้นตอนเขาเรียกว่าการ calibrate นะเดี๋ยวผมมีแยกออกมาอีกสไลด์หนึ่งที่จะอธิบายถึงการ calibrate ตัว scoring rubric นะครับ แต่ว่ามันคือขั้นตอนนี้แหละนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอามาปรับปรุงแก้ไขนะครับ แล้วก็ไปทดลองใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้ อันนี้จะเป็นตัวอย่างเกณฑ์ประเมินแบบรูบิก สมมุติว่าผมต้องการประเมินงานเขียนนะครับ เราก็ มีรูปแบบรายงาน มีเนื้อหา มีการอ้างอิง มีความเหมาะสมของแหล่งข้อมูลนะครับ เสร็จแล้วเราก็เนี่ยครับมากำหนดนิยามว่าคำว่ารูปแบบรายงานเนี่ยมันคืออะไร เนื้อหาคืออะไรเนี่ยครับ เพราะว่านิยามเนี่ยจะนำไปสู่การเขียนคำอธิบายได้อย่างถูกต้องนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับ เพื่อประหยัดเวลาเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเหลือเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับอาจารย์ก็คุ้นเคยกับงานที่อาจารย์มอบหมายให้กับนักศึกษาอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นอาจารย์อาจจะละการเขียนนิยามไว้ก่อนก็ได้ครับผมไม่ซีเรียส อาจารย์ก็ข้ามไปสร้างเกณฑ์เลยก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าในขั้นตอนที่ถูกต้องสมมุติถ้าอาจารย์ มีการทำวิจัยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนตามมาตรฐานเลยก็คือ กำหนดนะคุณลักษณะเสร็จแล้วต้องมาสร้างนิยามก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ มากำหนดระดับคุณภาพของการประเมินก็คือ 3-5 ระดับนะครับอย่างในกรณีนี้เนี่ยเรากำหนดเป็น 4 ระดับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะเขียนคำอธิบายซึ่งอย่างที่เรียนก็คือ เราจะเริ่มจาก0หรือเริ่มจาก1ก็ได้นะครับแล้วก็ ต้องใช้คำที่มันเคลียร์นะครับ คราวนี้มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าเราต้องการรู้นะครับว่าผู้เรียนเนี่ยเขา ระหว่างทำงานเนี่ยนะถ้าเราอยากจะประเมินกระบวนการทำงานเนี่ยเราอาจจะใช้คำถามนำพวกนี้เพราะว่าปกติเวลาเราประเมินนักศึกษาผลงานของนักศึกษาเนี่ยที่เราเห็นแล้วเนี่ยคือผลงานเลยแต่เราไม่รู้หรอกว่าระหว่างทำงานเนี่ยเขาประสบพบเจออะไรมาบ้างได้ประสบการณ์อะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์อาจจะสามารถใช้คำถามนำพวกนี้ใช้ได้นะครับก็คืออย่างเช่นถามว่าเขาคิดเห็นหรือรู้สึกยังไงต่องานของเขาเขาใช้เวลาทำงานเนี้ยนานเท่าไหร่นะครับ งานของเขาเนี่ยมีจุดเด่นจุดด้อยยังไงนะครับเขาพบปัญหาอะไรบ้างในการทำงานแล้วก็เขาแก้ปัญหานั้นอย่างไรนะครับเขาเรียนรู้อะไรบ้างจากการสร้างผลงานชิ้นนี้แล้วก็ได้แนวทางในการพัฒนางานชิ้นต่อไปอย่างไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จะเห็นว่าเราจะรู้ในสิ่งที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนว่าเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเราประเมินงานของนักศึกษาเนี่ยถ้าเราไม่ได้ให้เขามานำเสนอแล้วเรามีการซักถามเขาเนี่ยเราจะไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยนะครับแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะช่วยครับที่จะทำให้เรารู้เบื้องหลังการทำงานของเขานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออาจารย์ ก็ประเมิน ปริมาณของงานเนาะคือไม่งั้นอาจารย์ อาจจะต้องตรวจงานเยอะนะวิธีการที่ผมจะชอบใช้คือผมจะใช้คำว่า อย่าเกินนะอาจารย์อย่าไปใช้คำว่าอย่างน้อยนะเพราะถ้า อย่างน้อยเนี่ย นะถ้าอย่างน้อยเนี่ยคือบางทีอาจจะยาวแล้วบางทีอาจจะไม่ใช่เนื้ออย่างเดียวมีน้ำด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการอาจารย์คือพิจารณาเลยว่าอันนี้มันควรจะยาวเท่าไหร่เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ ใช้คำว่า ไม่เกินนะอันนี้ก็จะทำให้เราได้ ผลงาน มาตรวจเนี่ยได้ในปริมาณที่มันเหมาะสมแล้วเรายังสามารถจัดการได้ นะครับคราวนี้เวลาที่เราเริ่มต้นเนี่ยเราอาจจะถามเป็นคำถามนำแบบนี้แล้วก็ให้นักศึกษาเราตอบเป็นข้อๆคราวนี้พอเขาคุ้นเคยอ่ะอาจารย์ทำไปสัก 2-3 ครั้งเขาคุ้นเคยปุ๊บอาจารย์ก็เปลี่ยนไหมเขาเขียนเป็นความเรียงคือจริงๆแล้วล่ะเรายังมีคำถามนำเหมือนเดิมแต่เขาไม่จำเป็นต้องตอบเป็นข้อๆต่อไปแต่เขาสามารถเล่าเรื่องได้นะครับเขียนเป็นความเรียงเสร็จแล้วเนี่ยต่อมาเนี่ยคือตอนนี้เราจะรู้ว่านักศึกษาเนี่ยชอบพวก ถ่ายคลิปนะ TikTok อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะให้เขาสะท้อนคิดแบบ เป็นวีดิทัศน์ก็ได้นะเป็น vlog นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะทำให้ มันเข้าถึงนักศึกษามากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนของการ calibrate นะครับ <coughs> วิธีการ calibrate ก็คือเราเนี่ยอธิบาย rubric เนี่ยให้กับ ผู้ที่เข้ามาประชุมนะที่เราต้องการให้เขามาช่วย calibrate เสร็จแล้วก็ไปเลือกตัวอย่างผลงานของนักศึกษานะจำนวน 2 ตัวอย่างหรือ 3 ตัวอย่างนะอาจจะเป็น 3 ตัวอย่างก็คืองานที่ ควรปรับปรุงงานที่พอใช้งานที่ดีอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ให้แต่ละคนเนี่ยให้คะแนน นะสมมุติถ้าอาจารย์สอนกัน 3 คนเนี่ยก็เอาก็3ท่านเนี่ยลองประเมินดู นะครับ แล้วก็ ต่างคนต่างประเมินเสร็จแล้วก็เอาคะแนนมาเทียบกันดูนะครับ แล้วก็อภิปรายเกี่ยวกับความที่มันไม่สอดคล้องกัน คือถ้ามันสอดคล้องกันก็ไม่มีปัญหาแสดงว่ามันเรียบร้อยแล้วมันดีแล้ว แต่ถ้ามันไม่สอดคล้องกันเนี่ยแสดงว่า มีปัญหาถูกไหมเพราะว่าคนใช้เกณฑ์เดียวกัน แต่พอคนต่างกันมาประเมินดันได้ผลต่างกันอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลักของ rubric เนี่ยคือควรจะได้ผลที่มันสอดคล้องกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือขั้นตอนในการ calibrate นะก็คือว่าพอมาอภิปรายกันถึงความแตกต่าง เพราะมันต่างกันเพราะอะไร มันก็จะอยู่ที่คำอธิบายนี่แหละนะครับ แล้วเราก็มาปรับคำอธิบายนะครับ ถ้าอาจารย์เห็นว่าการเลือกมาอย่างละ1นะครับ ไม่พอก็อาจจะเลือกมาอย่างละ2สำหรับควรปรับปรุงพอใช้ดีนะครับ อันนี้ก็จะช่วยทำให้ สามารถที่จะตัดสินแล้วก็คำอธิบาย แล้วก็เกณฑ์ประเมินเนี่ยมีคุณภาพได้มาตรฐานนะครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนการ calibrate นะครับ อันนี้เป็นอีกแหล่งอ้างอิงหนึ่งก็จะคล้ายกัน แต่ว่าอันนี้เขาบอกว่าเอามาอย่างละ2เห็นไหมฮะ เขาบอกว่ามีอย่างละ2แล้วก็มีการมีอธิบายในเรื่องพื้นที่จัดการอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคอันนี้ก็ไม่ซีเรียสนะครับแต่กระบวนการเนี่ยจะสังเกตว่าคล้ายๆกันนะครับ ก็แต่จะเห็นว่าขั้นตอนการ calibrate นี่ก็เป็นมาตรฐานนะครับ ผมเอามาให้ดู2แหล่งอ้างอิงเลยนะครับ คราวนี้ครับอาจารย์ครับ ผมจะส่งลิงก์ไปให้นะครับ เพื่อให้อาจารย์ลิงก์ที่ส่งไปเนี่ยจะมี2ลิงก์นะครับ ลิงก์แรกเนี่ยจะเป็น Google Doc นะครับ เดี๋ยวผมส่งให้ทางช่องแชทเลยนะครับ นะลิงก์แรกเนี่ยนะครับ ลิงก์แรกเนี่ยเป็น Google Doc นะครับ ส่วนลิงก์ที่2นะครับเป็น Google Sheet นะครับเป็น Google Sheet สักครู่นะครับ ลิงก์ที่2นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะขอ share screen เพื่ออธิบายกิจกรรมที่เราจะดำเนินการต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือตัวGoogle Doc นะครับ อาจารย์เข้ามาแล้วนะครับ อาจารย์ไปที่เมนูไฟล์นะครับ อาจารย์อย่าพิมพ์ลงใน ต้นฉบับผมนะ ไปที่เมนูไฟล์ แล้วก็ใช้คำสั่งทำสำเนาเนี่ยครับ อาจารย์ใช้คำสั่งทำสำเนา หรือว่า make a copy นะครับแล้วก็ทำสำเนาอันนี้ไปใช้นะฮะแล้วก็ ถ้าอาจารย์สอนกันหลายท่านเนี่ย อาจารย์ก็ทำสำเนาเสร็จ อาจารย์ก็แชร์แล้วส่งลิงก์ไปให้เพื่อนนะครับ เวลาแชร์เนี่ยอาจารย์ใช้วิธีแชร์แบบที่ให้เพื่อนอาจารย์เนี่ยสามารถที่จะแก้ไขได้นะครับอันนี้ก็จะทำให้แต่ละท่านเนี่ยสามารถที่จะ เข้ามาร่วมกันสร้างเกณฑ์ประเมินได้ ผมใส่ ชื่อไว้ให้อาจารย์3ท่าน ถ้าอาจารย์ มีกลุ่ม ผู้สอนมากกว่า3ท่านอาจารย์ก็เติมลงไปเพิ่มนะครับ อันนี้ส่วนต่อมานะครับ อันนี้เนี่ยนะครับพออาจารย์ได้ make a copy ตัว Google Doc แล้วเนี่ยครับผมรบกวนอาจารย์แชร์ แล้วเอามาแปะตรงลิงก์นี้ให้หน่อย เพราะว่าเราอยู่ห่างไกลกันเนาะถ้าสมมุติว่าผมบินไปเชียงใหม่เนี่ยแล้วมีการทำเวิร์กช็อปเนี่ยผมก็คงไปเดินดูตามโต๊ะใช่ไหมครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ย เราอยู่ไกลกันนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้วิธีนี้ก็คืออาจารย์ก็แชร์ตัว Google Doc เนี่ยมาแปะให้ผมนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปดูนะครับ อาจจะได้หยิบมาช่วยให้คำแนะนำกับอาจารย์ได้ อันนี้ก็จะช่วยทำให้เราสามารถจัดการเวิร์กช็อปอันนี้ได้นะครับ ครับ ผมเรียนเชิญอาจารย์เลยนะครับ คราวนี้ณถึงตรงนี้อาจารย์มีคำถามอะไรไหมครับ
อาจารย์คะทำไมตรงอะไรทำสำเนามัน ไม่สามารถคลิกได้อะค่ะอาจารย์
ตัว Google Doc หรือ Google Sheet ครับ
อันแรกอะค่ะ Google Doc ค่ะ Google Doc มันฟังก์ชัน เดี๋ยวนะคะ
ได้นะครับ
ฟังก์ชันไฟล์ ฟังก์ชันไฟล์ตรงทำสำเนามัน ไม่สามารถคลิกได้ค่ะ
อ๋อ ท่านอื่นคลิกได้ไหมครับ ท่านอื่นครับ
ไม่ได้ครับอาจารย์ครับ
อ๋อไม่ได้เหมือนกันเลยเหรอ
ต้องใช้วิธีดาวน์โหลดค่ะอาจารย์
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวผมแชร์แบบอีกวิธีหนึ่งให้เดี๋ยวแชร์แบบปลดปล่อยเลย เดี๋ยวนะครับ งั้นผมเปลี่ยนเป็น editor ให้เลยนะครับ โอเค อาจารย์ลองใหม่ทีน่าจะได้แล้วครับ ไฟล์แล้วก็ทำสำเนาแต่ว่าอย่าทำลงในต้นฉบับผมเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้ผมให้สิทธิ์ทุกคนเข้ามาแก้ไขได้แล้ว แต่เพียงแต่ว่าอย่าแก้ในต้นฉบับนะครับ ไปที่เมนูไฟล์ตอนนี้น่าจะ make a copy ได้แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทุกท่านก็จะมีสิทธิ์เท่าผมเลย คราวนี้เพื่อประหยัดเวลาอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าอาจารย์สมมุติว่าอาจารย์คุ้นเคยกับเรื่องของ ตัว งานที่อาจารย์มอบหมายให้นักศึกษาอยู่แล้วตรงคุณลักษณะที่เป็นนิยามตรงนี้นะครับ อาจารย์อาจจะข้ามไปก็ได้เนาะอาจจะใส่แค่คุณลักษณะแล้วเราก็ข้ามมาลองสร้างเกณฑ์เลยนะ อันนี้อาจจะ shortcut นิดนึงเพื่อให้ทันต่อเวลานะ เพื่อให้ทันต่อเวลา นะครับ แต่ถ้าอาจารย์ประเมินว่ายังทันเนี่ยก็อาจจะลองสร้างได้นะครับ อาจจะลองสร้าง ใส่คำนิยามได้ นะครับได้แล้วนะครับ เรียบร้อย นะครับ เสร็จแล้วอาจารย์ก็อย่าลืมแชร์นะครับ แล้วก็เอามาแปะให้ผมนะครับที่ Google Sheet ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ เว้นช่องว่างให้อาจารย์ได้ทำงานสัก นิดหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยว ระหว่างนี้เนี่ยผมยังอยู่หน้าจอนะ ท่านอาจารย์เนี่ยสามารถถามผมได้ตลอดเวลาเลยนะครับ
ฮัลโหลเรียนถามอาจารย์ครับผม
ครับ
อนุชาติจากคณะเทคนิคการแพทย์ครับอาจารย์ ตอนที่เราเอา rubric ไป implement ใช้ในการสอบเนาะถ้าสมมุติ assessor หรือตัวอาจารย์ที่เข้าไปในการ ให้คะแนนมี 5 ท่าน นะครับ 5 ท่านแล้วถ้ามีคะแนนมันต่างกันก็ outliner มันมีคะแนน outliner โดย3 ใน 5เนี่ยเห็นไปในทิศทางเดียวกันอยู่คะแนนระหว่าง effective กับ ในส่วนของ acceptable ส่วนอีก 2 ท่านเนี่ยบางคนให้เป็น inadequate บางคนให้เป็น exceptional คือทั้งที่มีคะแนน rubric อยู่แล้ว เราควรจะดำเนินการยังไง ในฐานะที่เป็น เจ้าของกระบวนวิชา ตัดออกหรือว่าเอาคะแนนมาคิดครับ
อ๋อ ขั้นตอนนี้จริงๆต้องเริ่มจากขั้นตอนการ calibrate ก่อน อันนี้แสดงว่า ปัญหาก็คือเกณฑ์ประเมินแบบ rubric อะครับ แสดงว่าคำอธิบายนั้นนะยังไม่เคลียร์ ก็เลยทำให้ คนหลายๆคนใช้เกณฑ์เดียวกัน แต่ว่ามองต่างกันนะครับอาจารย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราได้มีการ calibrate ก่อนสมมุติว่าอาจารย์เนี่ยได้มีการสอนวิชานี้มาแล้วหลายเทอม ก็แสดงว่าอาจจะมีงานเก่าอยู่ถูกไหมครับ ของปีก่อนๆอาจจะลองหยิบงานเก่าๆอะครับ งานที่ ในทุกเลเวลอะครับ ในทุกระดับคะแนนเนี่ยสุ่มมาสักอย่างละ2ชิ้นอย่างเงี้ยครับ แล้วมาลองให้ทั้ง5ท่านเนี่ยลองประเมินดูก่อน ใช่ไหมครับ พอลองประเมินดูปุ๊บก็มา อภิปรายกัน ซึ่งมันจะ ไอความต่างเนี่ยมันจะแสดงออกมาก่อนที่จะถูกไปประเมินจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้มีการปรับเกณฑ์ประเมินแบบ rubric นี้ให้เคลียร์ซะก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนที่อาจารย์มี 5 ท่านเนี่ยนะครับ อาจารย์ก็สุดท้ายเนี่ยนะครับ อาจารย์อาจจะใช้เป็นค่าเฉลี่ย หรือจะใช้เป็นฐานนิยม นะครับ หรือจะใช้วิธีเอา 3 คนที่อยู่ตรงกลางเหมือนกับพวกกีฬาหลาย ๆ กีฬาเขาใช้กัน คืออันนี้แต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ตกลงกันก่อนนะครับ อันนี้อาจารย์ก็สามารถดำเนินการได้ แต่ว่าอย่าไปตกลงกันทีหลัง เพราะตกลงกันทีหลังนี่มักจะมีปัญหาทุกทีนะครับ วิธีการก็คือตกลงกันก่อน แล้วก็แจ้งให้นักศึกษาทราบถึงกฎเกณฑ์ต่างๆ อันนี้จะไม่มีปัญหาครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์
ครับผม ส่วนวิธีการ calibrate เนี่ยอยู่ในสไลด์ผมแล้วนะครับผมให้ 2 จากแหล่งอ้างอิงเลยนะครับสองแหล่งอ้างอิงแต่ว่ามันสอดคล้องกันนะครับ อาจารย์ก็ลองพิจารณาดู แต่ว่าหลัก concept ของมันก็คือไม่มีอะไรก็แค่ สุ่มงาน ของทุกระดับคะแนน โดยเฉพาะถ้ามีของปีก่อนๆนะยิ่งดี เพราะจะได้ทำก่อน นะครับ เสร็จแล้วก็ให้ทุกคนที่มีหน้าที่จะต้องประเมินในเทอมนั้นเนี่ยลองมาประเมินดูซินะครับ นะแล้วก็ มาอภิปรายกัน ตอนแรกประเมินอย่างอิสระ แล้วก็มาอภิปรายกันนะครับ ดูว่าประเมินออกมากันแล้วเป็นยังไง ความแตกต่างนั้นเกิดขึ้นได้ก็มาเคลียร์กันว่า มันเกิดอะไรขึ้นจากคำอธิบาย แล้วก็ปรับคำอธิบายให้เข้าใจตรงกัน แค่นี้ครับก็เคลียร์เลย คุณลักษณะที่ประเมินมีจำกัดจำนวนมากที่สุดไหมคะ <coughs> ไม่มีครับอาจารย์ครับผมยกตัวอย่างที่ชัดเจนเลยก็คือ <coughs> เกณฑ์ประเมิน ของ โดยเฉพาะอย่างเช่นการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ หรือเวลาเราไปดูนิสิตสอนในชั้นเรียนนะครับผมก็จะมี ยุบยับไปหมดนะครับ อาจารย์นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเคยทำวิจัยนะครับ ผมประเมินสมรรถนะการสอนของ นิสิตฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูเนี่ยผมมีเกณฑ์ประเมินอยู่ร่วมๆ20 ข้อประมาณ10กว่าข้อได้ครับ เพราะฉะนั้นไม่ได้ประเด็นไม่ได้อยู่ที่จำนวนนะ อาจารย์ถ้ามีเสียง เมื่อกี้มีเสียงดังนิดหน่อยนะครับ ต้องขออภัย ที่หมู่บ้านผมวันนี้มีการพ่นเข้าใจว่าพ่นฆ่าเชื้อนะครับ โดยอบต.ครับอาจารย์มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ ไม่รู้ว่าที่เขา มาพ่นเนี่ยเป็นเพราะผมไปโพสต์ใน Facebook หมู่บ้านหรือเปล่าว่าภรรยาผมโดนกักตัวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เลยไม่รู้ แต่ว่าเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะครับ ก็เลย ถูกส่งไปกักตัวที่ทางโรงพยาบาลจัดไว้ครับ แต่ว่าสวอปแล้วก็ปกติดีครับ ไม่มีแล้วนะครับ อาจารย์ครับถ้างั้นเรียบร้อย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผม วันนี้เนี่ยนะครับ ผมกับอาจารย์จินตวีก็ ขอจบ การบรรยายเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ มีอะไรก็เรียกใช้เราได้อีก ถ้ามีอะไรขัดตกบกพร่องไปก็ขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ